ลุงถ้าเกิดเขาสร้างเขื่อนจริงๆอ่ะเราจะทำไง
ก็ไม่ยินยอม เพราะว่ามันผลกระทบของผมเยอะนะ มันเสียหายเยอะ มันก็เดือดร้อนกันมันทั่วๆไปด้วย นะทีหลังก็มันมีปัญหาหลายอย่างที่บ้านที่อะไรเขาสร้างขึ้นมา แล้วก็รีรองรับรองอะไรเขาก็ไม่มีเขาไม่พูดไม่ชี้แจงอะไรให้เข้าใจ เขาชี้แจงอย่างเดียวว่า คือเขาจะทำอย่างเดียวนะ พวกผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องคัดค้านไม่ยินยอมแบบนี้แหละ
ไม่เคยทำอะไรให้ให้ชาวบ้านได้รู้ เพียงแต่ชาวบ้านรู้เอง ที่เขาทำประชาวิจารณ์เขาเขาหลอกนี่ เดี๋ยวมีมีมีหลักฐานไอ้พูดพูดตายว่านะ
อ่าอ่า
ชัดดี
อ่า
เขาโล ที่ว่าพ่อเม่นข้อมูลเร็วข้อมูลบ้าน ตอนนี้คือใช้ไม่ได้ครับ ลบมีการลบแล้วก็เขียนไม่ หลงหัวข้อไม่ลบหัวข้อด้วย ซึ่งผมว่าไม่โตตรงตอนนั้นไม่ได้ความยินเขามาปรึกษาให้ควังครับ มาปรึกษาให้ควังเรื่องว่าเออเนี่ยเขาจะมาทำเขื่อนจะมาทำอ่างน้ำได้ทำราเนี่ยแต่มันแล้วเขามาเล่าให้ควัง แล้วก็เขาให้ลงที่ประชุม ว่าวาระประชุมใช่ไหม พอถึงเวลาถึงพอเรากลับไม่เข้าเขียนหัวข้อไม่ นั่นผมว่าไม่ถูกต้องทันที ที่ผมเห็นใช่ไหมอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ผมมาอยู่ไหนไม่มีที่อยู่เลยนี่ก็ผมคิดว่าเออผู้รกคว้างตรงนี้ตายตรงนี้ ยอมโซ่ตายกับไม่ไม่เป็นได้ได้เลย ไม่ยอมให้ได้ ถ้าว่าให้ให้คุณค้าต้นแปดพันเมื่อให้เหรียญต้นเป็นแปดพันคือไม่คุ้มเลยครับ แล้วก็ไม่เอากัน ให้เท่าไรก็ไม่เอา ตามใจตันเท่าไรไม่เอาครับ ข้อทำมากินเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เป็นได้ได้ไม่ไม่ไม่ยอมกันไม่ยอมจริงๆ โซ่ตาย
ไม่ออกค่ะอยู่ตรงนี้แหละเพราะไม่รู้ที่ไปอยู่ไหนแล้วค่ะ
เขาให้เงินเยียวยาก็จะไม่ไป
ไม่ไปค่ะไม่เอาคือว่าไม่เอาโครงการนี้กันค่ะ คือว่าเดือดร้อนไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ทำมาหากินนะคะซึ่งก็ไม่ยอมให้เขาทำโครงการนี้ค่ะเพราะว่าเดือดร้อนจริงๆคือว่าอยู่มีน้ำกินน้ำชายตามแหล่งน้ำเนี่ยน้ำอยู่หน้าบ้านแต่ว่าโปรเดียนโปร เกษตรก็คือว่ามีขุดซ่าขุด ล็อกคลองเรียบร้อยค่ะ มีไม่เดือดร้อนค่ะข้อป่าไม้ว่าทำกินอย่าอย่ามาทำเรื่องเขื่อนนะคะให้ได้ทำกินค่ะ ให้ได้ทำกินไม่เอาโครงการอ่างเก็บน้ำชาวบ้านเดือดร้อนไม่มีเทยุไม่มีเททำกิน แล้วก็ ไม่เอาค่ะคือว่าไม่เอาวัน
เอาเงินมาให้เป็นล้านก็ไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่ไปยอมอยู่ตรงนี้ค่ะ คือว่าอยู่พออยู่ได้แล้วค่ะ พอได้ทำมาหากินแล้วถึงป่าอยู่ป่านี่แล้วก็ไม่รู้ที่ไปอยู่ไหนแล้วค่ะว่าช่วยเลือกก็ช่วยแต่ว่าอย่าให้ไปไหนอยู่ตรงนี้อย่าให้เขาทำโครงการนี้ เพราะว่าชาวบ้านนี่เดือดร้อนเสียน้ำตา เสียความรู้สึกเสียมาเลยแค่ว่ามาอยู่นี่เป็นยี่สิบป่าปีกับสามสิบปีแล้วคือไม่ ไม่เคยเมื่อครั้งนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำความ เดือดร้อนก็ชาวบ้านอยู่ๆเขาเขาเขาที่มาทำเลยค่ะ ซึ่งชาวบ้านยอมไม่ได้ค่ะ คือว่าไม่ไปไหนและอยู่ตรงนี้แหละ